สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สัพเพเหระนะครับ ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับทำการ ไป pool วาง pool ใน pancake swap นะครับ ใช้เหรียญ Cake เนาะนะครับ มาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนนะครับ ใครที่ถือเหรียญ Cake ไว้เฉยๆตอนนี้ก็เอาไป ทำ pool ใน pancake swap นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ ก็อันดับแรกเนาะเข้า Binance นะครับของเรานะครับเว็บ Exchange อันดับหนึ่งของโลก นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ อันนี้ผมสาธิตวิธีการให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการ โอน ถอนเหรียญ Cake นะครับ ที่ผมซื้อไว้แล้วแต่ผมไม่ได้ไม่ได้แสดงให้ดูนะครับ มันก็มีจำนวนหนึ่งนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ ก็จะทำการถอนออกครับ ท่านก็มาที่กระเป๋า Fiat and Spot นะครับ ของท่านเองเนาะ นะครับ แล้วท่านก็กดไปที่ถอนนะครับ ถอน อ่า ถอนเหรียญ Cake ครับ address นะครับ ผมจะโอนไปกระเป๋า MetaMask ของผมนะครับ MetaMask ท่านก็โอนไปกระเป๋า MetaMask ของท่านนะครับ copy address ดู chain ให้ดีนะครับ chain chain อันนี้เป็น chain ของ บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain นะครับ ถ้าท่านโอน chain ผิดจะทำให้เหรียญของเราหาย นะครับ มันก็มีวิธีแก้อยู่แต่มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ดูตรงนี้นะครับใน network เนี่ยมันจะ match ให้อัตโนมัติเลย นะครับนี่มันมาละ บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain อ่าอ่าห้าผมซื้อผมมีอยู่ทั้งหมดห้า Cake นะครับ Cake ก็ประมาณ ร้อยร้อยเหรียญนะที่ซื้อไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ อ่าสิบแปด หนึ่ง Cake ต่อ สิบแปด ยู เอส นะครับ ซึ่งร่วงลงมานะครับจากประมาณ ยี่สิบ นะวันนี้วันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม หกสี่ นะครับ ก็ไม่รู้จะถือไว้ทำไมเนาะ <laughs> นะครับ ก็เอาไปลองดูดีกว่า อ่ะนะครับ ผมก็จะทำการถอนเลยนะครับ มั่นใจละชัวร์ละอ่ะกดถอน ไม่รู้ค่า fee เท่าไหร่นะ อ่า ยืนยันปุ๊บ ดำเนินการต่อ อ่า มันให้ มีระบบความปลอดภัยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต้องกด อ่า มีค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคครับดำเนินการ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังไป นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการ กระบวนการ processing นะครับ ของการ โอนเหรียญไปยัง exchange ต่างๆ หรือว่าไปใน wallet กระเป๋าของแต่ละท่านนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ เท่าที่ลองใช้ดู นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะครับ มันเข้ามาที่ MetaMask เราหรือยังนะครับ อ่าท่านก็ไปที่ Asset นะครับสินทรัพย์ ถ้าใครยังไม่เพิ่มเหรียญก็เพิ่มได้นะครับ อ่ามาแล้วครับ ห้าจุดสี่ศูนย์เก้า cake นะครับ อ่าเมื่อมันมาแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ Pancake Swap นะครับ เพื่อทำการ เพิ่มนะครับ ถ้าท่านเข้ามาก็จะเจอหน้าตานี้ท่านก็ Connect กับ Wallet กระเป๋า MetaMask ของท่านก่อนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกระเป๋ากับทาง เว็บนะครับ แล้วก็มาที่ Earn คือการสร้างรายได้นะครับ มาที่ Pool อ่านะครับ อันนี้ผม ลงไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกปุ๊บ เอา max เลย อ่า max เลยครับ โอเคครับ confirm ปึ้ง อ่า มีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ โอเค ยืนยันไป อ่า นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็มันเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับการท่านใดที่ กำลังศึกษาในเรื่องของ DeFi นะครับ การ ในโลก ดิจิตอลยุคใหม่นะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการสร้างรายได้ที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าธนาคารทั่วๆไปเนาะ ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้อง ศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนการลงทุนต่างๆนะครับ ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆของท่านนะครับ ประมาณนี้นะ ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะคำนวณ compound เริ่ม compound ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไร ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ